สวัสดีค่ะ แนะนำรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ซึ่งรถกระบะคันนี้นะคะ พร้อมใช้อีกแล้วทุกท่าน รถเขาทำมาขายนี่ส่วนใหญ่ก็มีแต่พร้อมใช้แทบทั้งนั้นกันเลยใช่ไหมคะ รถ Isuzu D-max Hiander ค่ะ รถกระบะมือสองปีศูนย์หกนะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาก็น่าสนใจค่ะทุกท่าน สภาพรถก็ดูได้นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่อง สามพัน คอมมอนเรลดีเซลนะคะ ภาษี หกเจ็ด พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะ หน้าหลังเดิมๆ ห้องเครื่องสวยๆนะคะ ตามรูปนะคะ เน้นตามสภาพค่ะ เพราะเป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ต้องตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานกันด้วยนะคะ อาจจะมีเสื่อมโทรมบ้าง มีซีดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่เครื่องเกียร์ยังดีคัสซีสวยไม่ผุนะคะ ยางก็ยังดีทั้งสี่เส้น แม็กสวยแอร์เย็นค่ะ รถอยู่ปทุมธานีนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สนใจนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้เลย ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ